ครูโรงเรียนพิทักษ์วิทยากูบุงตำบลช้างเผือกอำเภอจะแนะจังหวัดนราธิวาสทยอยออกจากโรงเรียนด้วยอาการขวัญเสียหลังเกิดเหตุคนร้ายลอบวางระเบิดรถรับส่งครูเป็นเหตุให้ครูเสียชีวิตสองคน เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสร้างความหวาดกลัวให้กับข้าราชการครูที่ตกเป็นเป้าหมายของกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบเพราะจุดที่เกิดเหตุอยู่ในแหล่งชุมชนใกล้โรงพยาบาลจะแนะขณะช่วงเวลาเกิดเหตุยังมีรถสายตรวจของเจ้าหน้าที่ปฏิบัติภารกิจรักษาความปลอดภัยครูแต่ก็ยังมีช่องให้คนร้ายวางระเบิดได้ทั้งที่มีการแจ้งเตือนให้ครูระมัดระวังตัวก่อนหน้านี้
สองวันที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็มีการแจ้งเตือน ให้คุณครูในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ รวมทั้งสี่อำเภอในจังหวัดสงขลาเนี่ย ได้ระมัดระวังตัว กระแสข่าวบอกว่าจะมีการเผาโรงเรียนและก็จะยิงครูเนี่ยนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ทำให้คุณครูเนี่ยซึ่งปกติก็หวั่นไหวอยู่แล้วต่อความ ความกลัวที่เหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่ เพราะฉะนั้นเรา ก็ได้มีมาตรการขั้นสูงสุด ร่วมกับพี่น้องฝ่ายความมั่นคงในการที่จะดูแลครูให้ปลอดภัย
เสียงสะท้อนของเหล่าข้าราชการครูผู้เสียสละในการทำงานพื้นที่ภาคใต้เกือบทั้งหมดต้องการให้ภาครัฐปรับมาตรการในการดูแลชีวิตและทรัพย์สินให้กับแม่พิมพ์ของชาติหลังมีบุคลากรทางการศึกษาต้องสังเวยชีวิตรวมแล้วหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดคนโดยสมาพันธ์ครูจังหวัดชายแดนภาคใต้เห็นว่าจุดอ่อนของฝ่ายความมั่นคงคืองานด้านการข่าวซึ่งในวันที่ สามสิบ กรกฎาคมนี้ตัวแทนสมาพันธ์ครูจะเข้าหารือกับกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่เพื่อร่วมกันเสนอแนวทางออก
ตรงนี้ก็อยากจะฝากไปถึงพระท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขคือท่านจตุรนต์ฉายแสงและก็ทางรัฐมนตรีช่วยนะครับว่า ฝากท่านให้ช่วยกำชับเรื่องของมาตรการ ที่เกี่ยวข้องกับระดับ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงและก็ ตำรวจฝ่ายปกครองนะครับเราจะต้องช่วยดูแล พี่น้องประชาชนรวมทั้งครูเนี่ยให้ปลอดภัย คือไม่อยากให้กระแสข่าวออกไปว่าการดำเนินงานทางการเมือง หรือดำเนินงานเพื่อแก้ปัญหาในการพูดคุยเพื่อสู่สันติภาพเนี่ยอย่าใช้พี่น้องประชาชนเป็นเครื่องมือในการต่อรอง
ส่วนท่าทีของพันเอกปราโมทพรหมอินทร์โฆษกกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้ายอมรับว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนับเป็นการสูญเสียครั้งใหญ่ซึ่งกลุ่มผู้ก่อเหตุพยายามสร้างข่าวว่าเป็นการกระทำของเจ้าหน้าที่ ขณะที่โรงเรียนทั้ง สิบแปด แห่งในพื้นที่อำเภอจะแนะตัดสินใจหยุดการเรียนการสอนชั่วคราวเพื่อความปลอดภัยของครูโดยจะเปิดการเรียนการสอนตามปกติในสัปดาห์หน้าซึ่งต้องรอความชัดเจนว่าฝ่ายความมั่นคงจะมีมาตรการสร้างความปลอดภัยให้กับครูได้มากน้อยเพียงใด ทีมข่าว NBT News Focus